มายัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยมาต่อกันไลฟ์ที่2เลยลูกค้าค่ะ ก่อนฝนฟ้าจะตกไปมากกว่านี้ลูกค้า โอ้โห ฝนฟ้ามามืดมาก แอดมินเลยต้องย้ายเข้ามาไลฟ์กันสดกันข้างในเลยลูกค้า แบบสีผ้าแบบ อาจจะแลดูแบบมืดๆหน่อยเนาะลูกค้าค่ะ เพราะว่าแอดมินย้ายเข้ามาแบบไลฟ์ข้างในเลยนะ ข้างหน้านี่คือแบบฟ้ามืดมาก ฝนคือแบบพร้อมที่จะถล่มอีกแล้ว ฝนที่พร้อมที่จะถล่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าขารีบมาไลฟ์ก่อนที่ว่าฝนจะตกแรงไปมากกว่านี้นะคะ ลูกค้าขาวันนี้แอดมินเปิดไลฟ์ต่อจากน้องพิงค์เลย เป็นงาน TB นะคะ ลูกค้าขาป้าย The Best นะคะ ลูกค้าขาป้าย The Best ตัวนี้จะเป็นชุดนอนค่ะ ลูกค้าเป็นชุดนอนคอตตอน 90 กิโลค่ะ ลูกค้าเป็นชุดนอนคอตตอน 90 กิโลของป้าย The Best นะคะ วันนี้ อ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่เนาะลูกค้าค่ะลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งดัน GG คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินได้นะคะ ลูกค้าค่ะ พิมพ์มาแบบว่าเพื่อเปิดการมองเห็นให้แอดมินหน่อยลูกค้าค่ะพิมพ์เปิดการมองเห็นให้แอดมินหน่อยเพราะตอนนี้แอดมินไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้าเลยไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้าเลยเดี๋ยวแอดมินอาจจะไม่เห็นนะเวลาแบบลูกค้าแบบว่า F กระสอบแบบรีวิวมาเดี๋ยวแบบแอดมินจะไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้านะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งดัน GG เพื่อเปิดการมองเห็นให้แอดมินหน่อยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะสวัสดีค่ะแอดมินมาต่อกันไลฟ์ที่2เลยค่ะลูกค้าขาตอนนี้แอดมินจะเปิดเป็นป้าย The Best นะคะลูกค้าขาเป็นชุดนอนคอตตอนนะเป็นชุดนอนคอตตอน90กิโล ลูกค้าเข้ามาเยอะยังจ้าน้องเซน
ตอนนี้20ท่าน
โอ้โหลูกค้าเข้ามา
พี่เจนจิรากดหนึ่งมาแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่เจนจิราค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะสวัสดีค่ะลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ โอ้ลูกค้าทยอยเข้ามาแล้วเนาะเริ่มเลยนะคะลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก่อนที่ว่าฝนจะตกแรงไปมากกว่านี้ลูกค้าเดี๋ยวจะไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาเปิดไลฟ์ให้ลูกค้าดูลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นงาน TBOT13 นะคะลูกค้าเป็นชุดนอนคอตตอนนะคะลูกค้าเป็นชุดนอนคอตตอน90กิโลนะคะลูกค้าค่ะตัวเนี้ย จะตามชื่อรายการเลยนะคะลูกค้าค่ะคือมีทั้งเสื้อและกางเกงค่ะลูกค้ามีทั้งเสื้อและกางเกงนะคะลูกค้าเนี่ย ตัวนี้จะมีแบบว่าทั้งเสื้อทั้งกางเกงคะปนกันเลยนะคะลูกค้าคะปนกันเลยลูกค้าสามารถเอาแบบ ไปจับ match จับเซตกันได้เลยจับ match จับเซตกันได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นแบบ เนี่ยน่ารักหวานหวานลูกค้าค่ะตัวนี้จะแบบน่ารักหวานหวานจะเป็นแบบค้าไซส์ค้าทรงค้าแบบเลยลูกค้าเนี่ยหวานหวานน่ารักน่ารักกับนี้เลยนะน้องคิตตี้ น้องคิตตี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นแบบค้าไซส์ค้าแบบค้าทรงเลยลูกค้าค้าไซส์ค้าแบบค้าทรงเลยทั้งแบบแขนสั้นแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าแขนสั้นแขนยาวแขนกุดแบบของน้องๆหนูๆของคุณผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานอะไรเงี้ยใส่ได้หมดเลยลูกค้าใส่ได้หมดเลยทุกแบบว่าทุกไซส์ทุกไซส์ทุกแบบทุกค้าทุกทรงใส่ได้หมดเลยทุกแบบอายุใส่ได้เลยลูกค้าขา นี่ตัวนี้ลูกค้าต้องแบบไปจับเซ็ตจับ match กันเอาเองเลยนะลูกค้าตัวนี้แบบจะปนทั้งแบบ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนี่ยลูกค้าเนี่ย กางเกงน่ารักน่ารักหวานๆกางเกงขายาวแบบนี้เลยลูกค้าขาเป็นผ้าคอตตอน90 กิโลนะเดี๋ยวรอน้องแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคาให้สักครู่นะเดี๋ยวรอให้น้องอุ้ยเนี่ยน่ารักเห็นไหมลูกค้าโอ้สีเขียวแบบอะโวคาโดเนี่ยหรือว่าเป็นแบบ แขนสั้นแขนกูดแขนยาวแขน3ส่วน4ส่วนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะมีปนไปหมดเลยนะในกระสอบนี้นะอาจจะมีแบบ เดทติดไปบ้างลูกค้าอาจจะมีเดทติดไปบ้างนะคะลูกค้าว้าว น้องไหลน้องไหล น้องไหลเนี่ยลูกค้า ค้าสีเลยลูกค้าค้าสีเลยค้าสีค้าทรงเลยลูกค้าสามารถเอาแบบ ไปจับ match ได้เองเลยนะเอาไปจับ match ขายได้เลยลูกค้าจับเซ็ตขายได้เลย เนี่ยแบบตามชื่อรายการเลยลูกค้าตัวนี้จะเป็น ชุดนอนคอตตอนนะคะลูกค้าจะเป็นผ้าคอตตอนนะเดี๋ยวแอดมินจะให้น้องๆแบบว่าใส่ราวขึ้นราวให้ดูลูกค้าขึ้นราวขึ้นไม้แขวนให้ดูนะว่าใส่แล้วแบบ น่ารักอะน้องจะน่ารักเนี่ย น่ารักหวานๆลูกค้าลายหัวใจลายการ์ตูนมีทั้งแบบลายการ์ตูนลายแบบลวดลายเลยลูกค้าค้าแบบ ค้าลายการ์ตูนค้าลายดอกค้าแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า มีปะปนค้าไปเลยเนี่ยเห็นไหมแบบเป็นลายดอกคู่กันเนี่ยเห็นไหมลูกค้า แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้ยังคะ แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้แล้วนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ TB-OT13 นะคะลูกค้าเป็นชุดนอนคอตตอนนะคะลูกค้าขาราคาอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะลูกค้า 4,900 บาทนะคะ แต่ว่ากระสอบรีวิวลูกค้าค่ะ ส่วนลดไปเลย500 บาทค่ะ
มาแบบเซเลอร์มูน
กระสอบรีวิวลดไปเลย500 บาทอะไรเอ่ยเซรามูนหรอโอ้เซรามูนน่ารักน่ารักเห็นไหมลูกค้า กระสอบรีวิวลดไปเลย500 บาทลูกค้าค่ะจากราคา 3,900 บาทเหลือเพียง 3,400 บาทค่ะลูกค้าค่ะเหลือ 3,400 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ ถูกมากถูกมากลูกค้าถูกมากๆคุ้มมากๆรีบมาจัดไปได้เลย อุ้ยเนี่ยลูกค้าโชว์เลยนี่เห็นไหมลูกค้า มีเซ็ตนะมีเซ็ตติดปนไปลูกค้าต้องแบบ คอยแบบไปหาไปรุ้นเอานะลูกค้าไปหาไปลุ้นแบบไปจับ match จับเซ็ตได้เลยลูกค้าขาสามารถเราแบบ ไปทำราคาไป up ราคาทำกำไรไปแบบ รีดไอ้น้ำลูกค้าขาไปรีดไอ้น้ำไป repack หรือว่าจะแบบ แพ็คใส่ถุงหรือว่าจะเป็นแบบขึ้นราวขึ้นหุ่นขึ้นไม้แขวนสามารถเอาแบบไปจัดใส่ได้หมดเลยนะคะลูกค้าขาเนี่ยลายการ์ตูนอุ้ยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่ลูกค้าเนี่ยลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดแบบ แอดมินเจอแบบว่าเป็นเซตนะเดี๋ยวจะจับเซตให้ดูลูกค้าเดี๋ยวจะจับเซต match ให้ดูเลยนะลูกค้าขา
แอดมินหลังบ้านบอกว่ามีลูกนี้ลูกเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้โหลูกค้ามีกระสอบเดียวเท่านั้นกระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าขา ราคา 3,900 บาทกระสอบรีวิว ลดไปอีก500บาทค่ะ500บาทเหลือ 4,900 เอ้ย ราคาเต็มอ่ะ 4,900 ใช่ไหมน้องเซน4,900 ลดไปอีก500บาทเหลือ 4,400 ลูกค้าแอดมินจำราคาผิดและแอดมินจำราคาผิดลูกค้าขา เหลือกระสอบนี้เหลือเพียง 4,400 บาทค่ะลูกค้า เหลือเพียงแค่ 4,400 บาทลูกค้าค่ะอุ้ยเนี่ยลูกค้ามีทั้งแบบ ขาสั้นขายาวแขนยาวแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาขาเลยเนี่ยอุ้ยน่ารักน่ารักเนี่ยลูกค้าเห็นไหมมีทั้งแบบสีพื้นสีเรียบ ลายการ์ตูนลายแบบ คะลายลูกค้าคะลายเลยนะ คะลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าหูจำนวนตัวก็ได้เยอะนะ จำนวนตัวก็ได้เยอะนะลูกค้าขา แอดมินเฉลี่ยให้เลยประมาณสักโอ้โห ประมาณสัก300บวกด้วยเลยลูกค้า300บวกลบโดยประมาณได้เลยนะลูกค้าขาแอดมินแบบ ตีคร่าวๆเนี่ยเห็นไหมเหลืองเหมือนกันอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถเอาไปจับ match ได้เลยเอาไปจับ match ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าขา เอาไปจับ match จับเซ็ตได้เลยลูกค้าเนี่ยสีหวานๆน่ารักเห็นไหมลูกค้า นี่อุ้ย หวานๆน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะลูกค้าขา เดี๋ยวแอดมินให้น้องๆแบบว่าขึ้นราวขึ้นราวขึ้นไม้แขวนให้ดูเดี๋ยวขึ้นราวขึ้นไม้แขวนให้ดูลูกค้า ขึ้นราวขึ้นไม้แขวนให้ดูเลยนี่อู้มิกกี้เมาส์น่ารักลูกค้า น้องมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยจำนวนตัวได้เยอะมาก จำนวนตัวได้เยอะมากๆลูกค้าเนี่ย ลายหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าขาลายดอก หรือว่าจะเป็นแบบสีเรียบสีพื้น ลายทางอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีแบบมีค้าปนไปหมดเลยเนี่ยของคุณผู้หญิง อุ้ย ของเฟิร์สเจอเซ็ตดูดิ เซ็ตอันนี้แบบ ก็ใส่เป็นชุดนอนได้เหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นชุดนอนแหละลูกค้ารายเนี้ยเห็นไหม อาจจะเป็นลายกุหลาบลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะเนี่ย อันเนี้ยกางเกงคุณผู้ชายก็ใส่ได้ลูกค้าใส่ได้ทั้งแบบทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือจะเป็นแบบ เด็กๆแบบว่า ตัวโตอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดลูกค้าหวานๆแบบนี้เลย เนี่ยน่ารักสีชมพู สีแบบ พาสเทลน่ารักน่ารักหวานๆ earth tone อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ย อ่ะแอดมินขออนุญาตโกยนิดนึงนะขออนุญาตโกยหน่อยนะจ๊ะ ขออนุญาตโกยหน่อยนะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นแบบงานแบบ งานจีนผสมเกาหลีนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นงานจีนผสมเกาหลีนะแบบแฟชั่นเนอะลูกค้าแบบแฟชั่นนะ น่ารักแม้น้องเซนแบบหัวใจแบบเนี่ย ตัวนี้เขาจะแบบว่าออกแฟชั่นเลยลูกค้าค่ะ เนี่ยอย่างของน้องแบมเนี่ยน่ารักสตรอเบอรี่นี่ลูกค้าหรือจะเป็นสายเดี่ยวแซ่บๆแบบนี้ก็อาจจะมีติดปนไปนะคะลูกค้าค่ะเนี่ยชินจัง ชินจัง นี่ลูกค้า โอ้โหจำนวนตัวเยอะมากจำนวนตัวเยอะมากๆโดเรมอนเห็นไหมเป็นมีแบบมีเดทมีเดทแบบมีเดทติดปนไปนะคะลูกค้าค่ะ เนี่ยหรือจะเป็นกางเกงนอนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงสามารถใส่ค้าปนกันได้เลยลูกค้าใส่แบบ ใส่ได้นะคุณผู้หญิงผู้ชายลูกค้าตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบค้าแบบค้าไซส์ค้าทรงเลยนะลูกค้าค้าแบบค้าไซส์ค้าทรงเลยเนี่ยลายแบบเท่ๆเรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็มีติดปนไป มีติดปนไปไม่ใช่แบบจะแบบ ลายหวานอย่างเดียวลูกค้า ลายเท่ๆเรียบหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ยก็มีในกระสอบนี้เลยลูกค้าขามีในกระสอบนี้เลย เนี่ย โอ้โห เป็นแบบ ลายทางลายตารางลายสกอตอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีหมดเลยมีหมดเลยเนาะ นี่ เนี่ยเห็นไหม ของคุณผู้ชายลูกค้าหรือแบบคุณผู้หญิงจะแบบเอาไปใส่คลุมนอนก็ได้ลูกค้าเอาไปใส่คลุมนอนก็ได้นะคะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตำหนิกันบ้างลูกค้าค่ะตัวนี้ก็จะมีแบบ จะมีตำหนิติดไปบ้างนะคะลูกค้าค่ะจะมีตำหนิติดไปบ้างน้องอาจจะมีแบบ เปื้อนเปื้อนเล็กน้อยนะคะลูกค้าสามารถแบบ ไปซักเนาะไปซักกับว่าไปซักใช้แบบน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าซักออกนะคะซักออกนะเนี่ย น่ารักดูสิ คุณหนูคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า ลูกคุณหนูสไตล์ลูกคุณหนู นี่หรือจะเป็นแบบสีม่วงพาสเทลพัดใจ นี่โอ้น่ารักเห็นไหมลูกค้า เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวแอดมินเจอเซตนะจะจับเซตให้ดูลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะจับเซตให้ดูถ้าเจอตัวแบบ น่ารักน่ารักนี่ อุ้ย ตัวนี้น่ารักนี่เป็นแบบ เดทน่ารักน่ารักดูสิลูกค้า หวานหวานเลยลูกค้า หวานหวานเลยนะคะลูกค้าค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะตอนนี้แอดมินกำลังไลฟ์งานป้าย The Best ค่ะลูกค้าป้าย The Best TB-OT13 นะคะลูกค้าชุดนอนคอตตอนนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นรายการชุดนอนคอตตอน90 กิโลลูกค้าค่ะราคา 4,900 บาทกระสอบรีวิวลดไปอีก500 บาทค่ะลูกค้าเหลือเพียง 4,400 บาทเท่านั้นนะ มีกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะมีว่างกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะรีบเลยลูกค้า คนไหนที่แบบว่าขายแบบว่าชุดนอนอยู่แล้วลูกค้าสามารถแบบ ว่าเอาไปแบบไปจับเซตได้เลยจับเซตจับ match ได้เลยเจอเซตใช่ไหมน้องแบมโอ้นี่คือรอพี่โชว์อยู่ใช่ไหมก็ว่าทำไมน้องไม่โชว์ล่ะ เจอเซตนี่เอง
เหมือนเขียนมือ
น่ารักน่ารักอ่ะเห็นไหมลูกค้าเนี่ยก็แบบถ้าเจอก็แบบเอาไปจับเซตจับ match อย่างนี้ได้เลยลูกค้าเอาไป match up ราคาได้เลยเนี่ยน้องเป็ดน่ารักน่ารัก นี่ลูกค้าหรือจะเป็นแบบ สีพื้นแบบนี้ลูกค้าเนี่ยโอ้ยเนี่ยใส่นอนแบบ สบายสบายลูกค้าผ้าคอตตอน ใส่สบายอุ้ยน่ารักเนี่ยน้องแกะลูกค้าขา นี่หรือจะเป็นแบบนี่น้องคิตตี้น้องเดทคิตตี้ลูกค้าขา ตัวนี้จะเป็นแบบค้าไซส์เลยค้าไซส์ค้าแบบค้าทรงคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้หมดมีทั้งแบบแขนสั้นแขนยาว แขนสั้นแขนยาวแขนกุดอะไรเงี้ยลูกค้ามีแบบว่าปนไปเลยแต่ส่วนมากอ่ะน้องก็จะแบบชุดนอนอ่ะน้องก็ต้องแบบเนี่ยติดแบบมีแขนยาวเยอะแขนยาวอะไรเงี้ยลูกค้าเนี่ยลายแบบผลไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ลูกค้าขา อันเนี้ยมีผู้เห็นไหมลูกค้า ลายการ์ตูนมีออกลายการ์ตูนมีออกเนี่ยน้องหมีน้องหมีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยน้องหมีน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะให้แบบว่าน้องแบมใส่ไม้แขวนให้ดูนะใส่ไม้แขวนขึ้นราวให้ดูขอเป็นแบบ เซตการ์ตูนด้วยก็ได้น้องแบมจ๋าขอเป็นเซตการ์ตูนให้ลูกค้าดูหน่อย จับเซตการ์ตูนมาให้ลูกค้าดูหน่อย น้องเฟิร์สช่วยโชว์อันนี้หนึ่งสีนี่เห็นไหมลูกค้า นี่ นี่เห็นไหมลูกค้าเจอเป็นเซตแบบว่าน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าขา มีปะปนไปเลยลูกค้าขา ลูกค้าต้องแบบ ไปจับ match เอาเลยไปจับ match เอาได้เลยลูกค้าขาเนี่ย นี่ชุดเซตมาอีกแล้ว ชุดเซตมาอีกแล้วลูกค้าขา นี่ ชุดเซตมีออก ชุดเซตมีออกให้ลุ้นนะใช่ มีมากมีน้อยลูกค้าต้องแบบ ไปลุ้นเอาเลยไปลุ้นเอาเลยลูกค้าขา
จะมีอีกเซตหนึ่ง
อ่ะ
เซ็ตกันได้
ใช่น้องเซนนี่โอ้โหนี่แขนยาวขายาวเห็นไหมลูกค้า หรือบางแบบบางชุดก็จะเป็นแบบแขนสั้นขาสั้นอะไรแบบนี้เลยลูกค้าขา โอ้โหจำนวนตัวเยอะมากเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตโกยนิดนึงนะขออนุญาตโกยหน่อยลูกค้าขา กระสอบนี้เหลือเพียงกระสอบสุดท้ายนะลูกค้าว่างเพียงกระสอบสุดท้ายเท่านั้นรีบจัดเลยลูกค้าขารีบจัดได้เลยนะ อุ้ยเนี่ย มีติดเดทแบบว่าอาราเล่ใช่ไหม
โอ้มาริโอ
น่าเอามาดู พูด เล่นมุกได้ปะล่ะอาราเล่มาแล้วหนึ่งอ้าวมาริโอ
แล้วบอกมาลาเล่
ก็มองอย่างเงี้ย ดีขนาดจะบอกว่าลิง
มานี่เลยมาลาเล่
เอาไป แอดมินพูดผิดได้ปะล่ะโอ้เล่นมุกหน่อย
มาหลัง
หรือว่าไม่รู้จริง นี่น่ารักอ่ะมาเซ็ตมาอีกแล้วลูกค้า โอ้โหเซ็ตมีให้รุ้นเซ็ตมีให้รุ้นเลยลูกค้า เห็นไหมน่ารักน่ารักเลย เนี่ยลายการ์ตูนลูกค้าหรือว่าจะเป็นลายทางลวดลายลายสกอตลายแบบผลไม้ลายหมีลายดอกลายแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าน่ารักน่ารักแบบนี้เลย อะไรเอ่ย อุ้ยอันนี้เป็น คิดว่าเป็นเซตซะอีกเป็นเดทลูกค้าตัวนี้เป็นรายการเป็นเดท นี่มีเดทติดปนไปนะคะลูกค้าค่ะโอ้เซตใหม่แก เซตใหม่แล้วนี่เซตใหม่แล้วอ่ะปลา
เงาเลื่อม
มา โอ้โหแอดมินขออนุญาตโกรยนิดนึงขออนุญาตโกรยนิดนึงจำนวนตัวเยอะมาก จำนวนตัวเยอะมาก นี่ โอ้ยอันนี้น้องเป็ดน่ารักน่ารักเป็นกางเกงแบบกางเกงนอนขายาวเป็นกางเกงนอนขายาวนี่น่ารัก เนี่ยลูกค้าน้องแบมใส่แบบ ขึ้นไม้แขวนใส่ราวให้ดูแล้วลูกค้าเนี่ยเห็นไหมสีก็แบบลูกค้าสามารถไปแบบ ไปจับแมทจับเซตเรียงโทนเรียงสีอะไรอย่างเงี้ยได้เลยลูกค้าขาก็ไปเรียงแบบขึ้นไม้แขวนขึ้นราวแบบนี้น่ารักน่ารักได้เลยสามารถเอาไปแบบไป up ทำราคาได้เลยเอาไป up ทำราคาได้เลยลูกค้าเนี่ยไปเรียงโทนแบบสีหวานๆสีเหลืองสีพาสเทลสีมินิมอลลายทางลายการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถเอาแบบไปขึ้นราวขึ้นไม้แขวนขึ้นหุ่นขายแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าขาเอาไปขายแบบนี้ได้เลยค่ะ โชว์ต่อเลยจ้ะอุ้ยเนี่ยลายน้องหมาน่ารักน่ารัก อ้าวเซตมาเห็นไหมลูกค้า อีกคนน้องแอดมินอีกคนนึงเจอเสื้ออีกคนนึงเจอกางเกงอย่างเงี้ยลูกค้า ก็ต้องช่วยกันดูช่วยกันดูลูกค้าขานี่ ก็จะเจอแบบเป็นชุดเซ็ตนี่น่ารักเห็นไหมไปขึ้นราวเลยลูก ไปขึ้นราวเลยขึ้นราวเลยนี่ลูกค้าขาน่ารักน่ารักแบบนี้เลย น้องแบมจ๋าพี่ขอแบบเป็นเซ็ตแบบ เป็นลายการ์ตูนหน่อยเอาเป็นแบบ เป็นลายการ์ตูนลายการ์ตูนใส่ไม้แขวนมาก็ได้
สตรอเบอรี่ก่อน
สตรอเบอรี่ อุ้ยนี่เจอเซตอีกแล้วน้องเฟิร์สโชว์ซิ เดี๋ยวพี่โชว์เสื้อ นี่ลูกค้าเนี่ยไซส์แบบอาจจะเป็นไซส์แบบคุณผู้หญิงไซส์เล็กหน่อย ขอเป็นเซตลายการ์ตูนมาให้ลูกค้าดูหน่อยลูกค้าค่ะกระสอบนี้มีว่างเพียงกระสอบสุดท้ายเท่านั้น โอ้โหนี่น่ารักเห็นไหมลูกค้าดูสีสันเขาดิสีสันเขาสวยนะ
สดมากๆเลย
มีว่างเพียงกระสอบเดียวเท่านั้นมีว่างเพียงกระสอบเดียวเท่านั้นลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวลดไปเลย500 บาทเหลือเพียง 4,400 บาทเท่านั้น 4,400 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นงานป้าย The Best นะจะเป็นป้าย The Best OT13 ชุดนอนคอตตอนลูกค้า เป็นชุดนอนคอตตอนรวมเสื้อกางเกงเลยลูกค้าค่ะรวมเสื้อกางเกงเลยนะลูกค้าคนไหนที่ขายชุดนอนอยู่แล้วสามารถมาเอารายการนี้ไปได้เลยลูกค้าเพราะถูกมากๆถูกมากๆค่ะลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวลดไปอีก500 บาทนะคะลูกค้าค่ะโอ้โหประหยัดไปได้เยอะเลยนะลูกค้าประหยัดไปได้เยอะเลยนะ โอ้โหนี่ลูกค้าที่น้องแบมแบบจัดแบบลายการ์ตูนน่ารักน่ารักมาให้ดูแบบนี้เลยเห็นไหมลูกค้า เนี่ยเอาแบบไปแบบเรียงลายการ์ตูนขายก็ได้ อย่างนี้เลยลูกค้าขาน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เนี่ย เชอรี่เชอรี่อันนี้เฟิร์สเอามา match กับอันนี้ก็ได้นะเชอรี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยเห็นไหมลูกค้าเอาไปจับ match จับเซ็ตแบบนี้ได้เหมือนกันเลยนะคะลูกค้าขา จำนวนตัวเยอะมากลูกค้าจำนวนตัวเยอะมากประมาณ300บวกลบโดยประมาณนะแอดมินตีไว้ให้แบบคร่าวๆ300บวกลบโดยประมาณนะคะลูกค้าขา ลูกค้าอาจจะได้แบบได้มากกว่านี้หรือเปล่าลูกค้าแบบ ลองไปนับดูนะลูกค้าขานี่ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยแขนสั้นแขนยาว เนี่ยลูกค้าน่ารักเห็นไหมสีเหลืองสีแบบพาสเทลสีเข้มสีอ่อน นะซูมลายใกล้ๆเลยซูมลายใกล้ๆได้เลย นี่เป็นของน้องแบมก็เป็นแบบเป็นเดฟนะมีเดฟติดไฟนะคะลูกค้าค่ะ
เดลูกไม้
เป็นเดฟลูกไม้
ของผมลูกไม้
เป็นเดทลูกไม้นะลูกค้าค่ะอันนี้ขออนุญาตโกยด้านล่างหน่อยขออนุญาตโกยด้านล่างหน่อยนะ ขออนุญาตโกยด้านล่างหน่อยนะคะ นี่แม่ลูกค้าแบบ สีขาวแบบเรียบเรียบเรียบหรูเรียบหรู เรียบหรูไฮโซอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าค่ะ
โอ้มาพอเจอเซต
โอ้โหเจอเซตเหรอ
โอ้
โอ้โหมารุโกะน่ารัก นี่เอามารุโกะไปใส่คู่กับแบบ
นี่
เอาไป match กันก็ได้ลูกค้าค่ะเอาไป match กันก็ได้น้องเฟิร์สเจอเซตโชว์เซตเลยจ้า นี่ นี่ จับเซตแบบนี้เลย ลูกค้าไปลุ้นจับเซตแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะไปลุ้นจับเซตอย่างนี้ได้เลย
ไหนลองโกยล่างๆ
โกยด้านล่างหน่อยนะ โอ้โห ด้านล่างก็คือแบบ สีสันคือดีมาก ลายกระตงลายการ์ตูนลายแบบ ลายดอกลายแบบผลไม้เชอร์รี่ โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ยเหมือนจะเห็นตัวนี้อีกแล้ว เหมือนว่าจะมีกางเกงไป เหมือนว่าต้นกระสอบจะมีกางเกงไปลูกค้านี่ แก๊งมารุโกะใช่ไหมอ่ะน้องแบมมาเข้ามาเลย นี่
เซ็ตมารุโกะ
แก๊งมารุโกะนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เห็นไหม ลายเขาแบบน่ารัก โอ้โห นี่ เดี๋ยวจะหยุ่มหยุ่มขึ้นมาให้ดูลูกค้า
พิงแพนเตอร์
Pink Panther Pink Panther นี่ลูกค้า ลูกค้าสามารถแบบ เนี่ย โทนแบบอุ้ยน้องหมีน่ารัก นี่หยุ่มขึ้นมาแบบสีเขียว สีเขียวอย่างนี้เลยนี่ แอดมินหยุ่มมาแบบท้ายๆกระสอบให้ดูเลยลูกค้าท้ายๆกระสอบให้ดูเลย สีชมพูนี่ลูกค้า เดี๋ยวของเฟิร์สก็น่ารักนะ ของเฟิร์สน่ารักนี่ ลูกค้าขาอ่ะ
ลองดูให้ลูกค้า
ถึงก้นกระสอบกันแล้วลูกค้าขา
นอน
โอ้โห นี่ลูกค้าขาอ่ะ แอดมินขอฝากงานนี้ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ลูกค้าขา TBOT 13นะคะ ลูกค้าขา ชุดนอนคอตตอนนะคะ ลูกค้า90 กิโล 4,900 บาท ถ้าลูกค้ารับกระสอบรีวิวได้ส่วนลดไปอีกเลย 500 บาท เหลือเพียง 4,400 บาทนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวช่วงถัดไปแอดมินอาจจะแบบมีเปิดไลฟ์อะไรอีกนะคะ ลูกค้าขาก็ติดตามช่วงบ่าย ช่วงเย็นไว้ได้เลยนะ ถ้าแบบโอ้โห ตอนนี้ฝนก็รุนแรงมากลูกค้าขา ไม่รู้ว่าจะได้เปิดอีกหรือเปล่า แต่ว่ายังไงติดตามไม่ได้เลยค่ะ ลูกค้าติดตาม กดถูกใจติดตามเพจเข้าทาง Line Open Chat อะไรอย่างเงี้ยไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าขาวันนี้ขอฝากงานคร่าวๆตัวนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ